โอ้โห ติดแน่นอนครับปลาสลิดโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย เต่าหรือว่า ตัวเบ้อเร่อเลย หรือว่างูวะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดหมายใหม่นะครับ เปิดหมายใหม่ เพราะตรงนู้นมัน น้ำมันตื้นนะครับก็เดี๋ยวจะมาน้ำลึกนะครับผมแล้วก็ เคลียร์พื้นที่นะครับให้ตรงนี้มันสามารถเข้าไปตกได้นะครับ เป็นพื้นที่ตกปลาสลิดนะครับคลองธรรมชาตินะครับฝายธรรมชาตินะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องไปจัดการเคลียร์พื้นที่แล้วก็เตรียมที่สำหรับ ตกปลาสลิดนะครับผมนี่ครับหัวตัด อีโต้ทื่อๆนะครับผมไป ครับเมื่อกี้นี้ก็ ตรงนี้มันเป็นป่ากระถินทั้งหมดเลยผมก็เลาะกระถินออกแล้วพอดีมีไม้กระถินมันล้มอยู่ต้นหนึ่งนะครับผมก็ เมื่อกี้เนี่ยมันมีไม้กระถินอีกกิ่งนึงที่ผมตัดไปกิ่งใหญ่เดี๋ยวผมก็จะ ทำการแหวก กันผักตบออกไปให้มันเป็นแค่ช่องสามเหลี่ยมนี้นะครับ เพื่อที่จะกันไม่ให้ผักตบมาติดเบ็ดเรา นะครับผมแล้วก็แต่จะมีแหน่บ้างไม่เป็นไรเรื่องปกติที่ต้องเจอแหน่ ก็เอา ไม้ ที่ตัดไว้ยาวๆอยู่ยาวพอๆกับกิ่งนู้นน่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาดันผักตบออก โอเคแหวกไปแล้วช่องประมาณนี้ นี่แล้วการผักตบอย่างเดียวนะ ส่วนแหนก็น่าจะมีบ้าง แต่ไม่น่าจะแหวกยาก ยานี้น่าจะมีตัว ใหญ่เลยโอเคครับ ครับด้วยความที่ว่าเราเอาไม้ขวางไว้นะครับทำให้ผักตบไม่มา เข้ามาบริเวณที่เรา ทำหมายไว้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าแหนมันมีนะครับผมยังไงก็ต้องเจอแหนเราก็ ต้องอ่อยเรียกปลานะครับทั้งที่มันอยู่บนแหนเนี่ยแหละนะครับผมก็เลย ลองผิดลองถูกมานะครับผมก็ ตัวนี้ผมก็เอาเหยื่อตัวนี้แหละที่ผมใช้ประจำไฮเกรด360นะครับผมที่ว่ามันทำให้ปลารวมฝูงอะ ผมจะทำการโรยตอนนี้ประมาณ ครึ่งไม่ถึงครึ่งกระป๋อง1/4นะครับผมโรยอย่างนี้เลย โรยนะครับผมเนี่ยมันจะแปะอยู่บนแหนนะครับผมแล้วก็ ผมก็ทำการ ตีนะครับ ตีให้ เนี่ย อาหารเนี่ย มันถูก มันอยู่ปนกันแหนเลยอ่ะให้มันพลิกลงไปข้างล่าง เนี่ยครับนี่ เนี่ย ครับ เดี๋ยวปลามันก็จะมานะครับ ที่อื่นปลาอาจจะกลัวก็ได้นะแต่ที่นี่ปลามันไม่ค่อยกลัวคน ความระแวงมันน้อยครับ ความระแวงของปลามันน้อยไม่เหมือนที่เขาตกกันประจำนะครับ ในเรื่องหมายธรรมชาตินะครับผม มาตกประจำทุกปีนะครับ โอเคเดี๋ยว พอปลาเข้ามาเดี๋ยว ก็จะมีปฏิกิริยาเองว่ามัน จะมีฟอง มีการกระเพื่อมของน้ำนะครับผมโอเค ครับส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็น แคบหมูนะครับแคบหมู นี่แคบหมูตัวนี้ เป็นแคบหมูทั่วไปหรือแคบหมูกระจกก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ ให้มันดูดน้ำ ให้มันนิ่มๆนะครับ นี่ตัวนี้ ส่วนชุดสายหน้าก็เหมือนเดิมครับ ชุดสายหน้าของผมใช้เบ็ด สีทองนะครับตัวเล็กๆนะครับผม ติดเดี๋ยวแป๊บนึง เอาเบ็ดสีทองตัวเล็กๆนะครับ ติดกิ่งไม้อ่ะโอเค ทีนี้ เบ็ดสีทองตัวเล็กๆนะครับ เบอร์1นะครับผมแล้วก็มีลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนนี้ผมตัวใหญ่เลยนะเอาไว้ทะลวงแหนนะครับผม แล้วก็เป็นทุ่น ของหน้าเล็กติดล้อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เอาไว้อ่านทางปลาอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ผมก็ติดไว้นะครับผมด้วยความเคยชินนะครับตัวนี้ ความลึกของน้ำผมตั้งไว้ที่1ฟุตนะครับ ความลึกของทุ่นนะครับตั้งไว้ที่ประมาณ1ฟุตโดยประมาณนะครับ ไม่ผิวน้ำเกินไปแล้วก็ไม่ลึกจนเกินไปนะครับ โอเคครับ เต่า เต่าหรือว่า ตัวเบลอเลย หรือว่างูวะ นู่นนู่นนู่นเห็นหัวปะ น่าเป็นเต่างูไม่ใช่อย่างนี้หรอกไปแล้ว เต่าครับเต่าเต่าไม่อย่างนี้ น่ากลัว โอ้โห ติดแน่นอนครับปลาสลิดโอ้โหตัวเบลอเลย วันนี้เอาสวิงยาวมาครับ ตั้งลึกเลยนะผมตกไปสักพักหนึ่ง มาแล้วครับตัวยังขาวเลย อืด อ้ว โอเค ไม่รู้ตัวอื่นมันจะแตกไปทางอื่นหรือเปล่านะแต่โอ้โหตัวใหญ่มาก ล้นสวิง นี่ครับ พี่โบครับ โอ้โห เดี๋ยวผมไปวัดให้นะครับ วัดขนาดให้ โอเคครับ เผลอแป๊บเดียวกลืนลงไปเลย แต่ไม่ลึกมากนะครับโอเคนี่ครับปลาสลิดนะครับ ผมพอจะเข้าใจแล้วทำไมปลาที่นี่ มันไม่ค่อยตื่นเวลาผมเอาปลาขึ้นนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันมีตัวเงินตัวทอง มันตัวเงินตัวทองผมเคยเจอมันครั้งหนึ่งแล้วมันเวลามันวิ่ง หนีผมอ่ะมันวิ่งแบบน้ำแบบต้มตำต้มตำต้มตำ มันคงวิ่งอย่างเงี้ยบ่อยอ่ะปลามันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะชิน ในการวิ่งของปลา <laughs> ของตัวเงินตัวทอง ปลามันก็เลยไม่ค่อยตื่นเวลา มีอะไรโคมคามเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมตกปลาง่ายขึ้น นะครับ โอเค เฮ้ยจบ เรียบร้อย กำลังจะยกคันเบ็ดขึ้นเลย โอ้ตัวนี้แรงเยอะ ปลาหมอป่ะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บโอเค โอ้ปลาหมอจริงๆด้วยลงลึกเกินไป ปลาหมอนะครับด้วยความที่ลงลึกเกินไปผมลงไปตั้งเกือบ กี่เมตรอะเกือบเมตรหนึ่งอะ โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ต้องปล่อยนะครับเป็นปลาหมอ ทิ้งไว้ไม่นานทิ้งไว้นานไม่ดีมันทำให้คิ้วใส่หน้าผมขาด โอเคครับ ที่ทำให้ขาดก็ ลงไปแล้ว มันมีเงี้ยงข้างๆเงี้ยงข้างๆมันค่อนข้างที่จะคมแล้วก็แข็ง ชุดใส่หน้าผม อาจจะขาดได้ครับ มันเหนียวนะแต่บางทีถ้าโดนเฉือนขาดได้ หลุดโอ้ย มันกินเนี่ยมันจะแบบ เข้าปากปุ๊บแล้วก็ว่างคายเข้าปากแล้วก็คาย นะครับวัดไม่อยู่เมื่อกี้นี้ จังหวะมันได้เมื่อกี้นี้ครับ เต็มเต็มครับตัวนี้ ออกไปไกลครับเดี๋ยว สวิงเราดีครับวันนี้สวิงเราไกลครับ มาแล้วมาแล้ว สลิดตัวที่สอง จะบอกว่าสวิงหัก โอเค โอ้ยสวิงหัก สวิงข้างๆหักเรียบร้อยนี่ครับเดี๋ยวดูปลาสลิดก่อนดีกว่า ตัวนี้โอสายยาวตัวนี้ยาวตัวนี้ยาว นี่ครับโอ้ไซส์สวยครับ ตัวยาวเลย นี่ครับ สวิงหักโอ้โห โอเคครับ เฮ้ย โอ้ตัวดีอะ วัดไม่ ที่เดิม อยู่ไอ้นี่ก็ใหญ่อุ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ สองตัวติดอ่ะ เรียบร้อย โอ้ยตัวเบลอเลยเดี๋ยวผมขอเลี้ยงไว้ก่อน โอ้โห เบลออีกแล้วโอ้ยเดี๋ยว ค่อยๆนะครับ โอ้โห ยังใหญ่ ยังใหญ่อ่ะ นี่ครับ ยังใหญ่ครับ นี่ เนี่ยเต็มสวิงครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปวัด ความใหญ่กันนะครับ อืด อืด อุ้ยอันนี้ปลาสลิด เรียบร้อยครับ วันนี้สวิงเราพร้อมนะครับ แตกหนึ่งโอเค มาแต่หัววันนะครับวันนี้ นี่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ปรับโฟกัส นี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ สวยงามครับ โอเค โอ้ไม่ได้กินที่กล้องมันหลุด นี่ครับได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว นะครับผมนี่เดี๋ยว ผมจะไปวัดขนาดสวิงให้ดูว่าสวิงผมกว้างขนาดไหนนะครับถ้าเทียบกับสวิงนะ สวิงผมประมาณ25 เซน26 เซน เกือบฟุตนะครับผมนี่อันนี้ดูปลาครับ20 กว่าเซนแน่นอนครับตัวนี้โอเคครับ อยู่เลยโอ้ยตัดตื้อมาตั้งนาน เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ โอเคครับ ต้องค่อยๆครับ อุ้ยอุ้ย ไม่ยกแรงครับเอ้ย เราสายอ่อนนะครับเราสายอ่อนเราจะไม่แบบ โคมขามตุบตับนะครับโอ้โหดูไซส์ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนหลุดไหมเนี่ยไม่หลุด นี่ครับโอ้หลุดเรียบร้อยโอเคแต่ว่าปลายังอยู่ในสวิง เอาขึ้นมาโชว์ไม่ได้นี่ประมาณนี้เลย นี่ ครับไซส์ใหญ่นะครับ ไม่กล้าออกมาจากสวิงนะครับกลัวจะหลุดนะครับผม โอเค เรียบร้อยโอ้โห นึกว่าตัวเล็ก นึกว่าตัวเล็กนึกว่าตัวเล็ก ยกลอยขึ้นมาแล้วมันเผลอ เฮ้ยไม่เข้าสวิง โอ้เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว โอ้ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ปลาสลิดธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ สายนี้นะครับครึ่งสวิงครับ ครึ่งสวิงเลยครับโอเคครับ ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับการตกปลาสลิดที่ น้ำลึกแล้วก็ แหนหนานะครับผมก็ เรียกว่าอะไรดีประสบผลสำเร็จนะครับคือเราสามารถได้ปลาสลิดจากแหล่งที่เราทำการเปิดหมายนะครับผม โอเคสำหรับใครที่มีหมายอย่างนี้ก็ลองเปิดหมายดูนะครับ ลักษณะนี้นะผมว่าน่าจะมีตัวใหญ่ แล้วก็มีให้เราได้ตกนำไปรับประทานตลอดนะครับผม โอเค ยังไงรบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับกดตรงนี้เลยตรงนี้เลย เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ปิดคลิปครับเรียบร้อยเต็มกล่องนะครับเต็มกล่อง นี่ เรียบร้อยครับ จมนิ่งนะครับ เออ โอ้โหหลุดโอ้ โหเสียดายมากเลย